สวัสดีครับ เอาคลิปนี้เนี่ยนะครับ ผมจะพามาดู ซองปืนนะครับ เนื่องจากว่าผมได้ไปเห็นเพจ Facebook แห่งหนึ่งนะครับ เขารับออเดอร์สำหรับสั่งตัด ซองหนังนะครับ ซองปืนประเภทต่างๆนะครับ ปืนพกสั้นไม่ว่าจะเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติ โมเดลต่างๆ รวมถึงปืนแบบ ลูกโม่รีวอลเวอร์นะครับ ก็เลยความสนใจก็เลยเกิดขึ้น ก็เลยลองลองสั่งดูนะครับ ก็ ในการสั่งให้ทางร้านเขาตัดเย็บหนังซองหนังให้นี่นะฮะ ก็ได้วัด นะครับ ส่วนนี้นะครับ ความกว้างตั้งแต่ ยอดศูนย์เล็งด้านหลังจนถึงใต้โกงไกเนี่ยนะครับ อันนี้ความกว้างของตัวปืน แล้วก็วัดความยาวของลำกล้องนะครับ จากตัวโครงปืนมาจนถึงปลายลำกล้องนะครับ แล้วก็ส่งไปให้เขานะครับ พร้อมกับโอนตัง ให้เขานะครับ คือทางร้านเขาไม่รับเก็บเงินปลายทางนะครับ เอ่อ เมื่อออเดอร์ไปแล้วก็สองสัปดาห์ทางร้านเขาก็ส่งซองปืนมาให้นะครับ เป็นซองหนังก็สวยงามทีเดียวนะครับ นี่ครับ ก็ตัดเย็บได้ สวยงามปราณีตก็ถือว่าพอได้ทีเดียวนะครับ ด้านปลายเนี่ยก็ ไม่ได้ปิดนะครับ เปิดอยู่นะครับนี้ นะครับ เพิ่งได้รับตอนหัวค่ำวันนี้เองนะครับ นี่ครับ สำหรับ สั่งมาใส่ใช้กับ ปืนลูกโม่ ทอรัสเลจิงบูจุดสี่สี่แมกนัมกระบอกนี้ครับ นะครับ อันนี้ก็คือ ส่วนปลายของซองแล้วก็ปลายลำกล้องของตัวปืนนะครับ พอดีว่าผมเป็นคนถนัดซ้ายนะครับ ก็เลยสั่งซอง ด้านซ้ายนะซองข้างซ้ายมานะครับ เดี๋ยวจะลองใส่ โมเดล เก้าสองเก้า ของ Smith and Wesson ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ก็ตัวปืนเนี่ยเล็กกว่า Taurus Raging Bull นะครับ นี่ครับโอ้ก็พอได้อยู่นะครับหลวมนะครับ หลวมนิดนึง นะครับอันนี้คือปลายลำกล้องนะครับ อืม ก็ เวลาห้อยเอว สอดสายเข็มขัด ใส่ตรงนี้นะก็คงจะดู เท่ไปอีกแบบนะครับ ครับก็เป็นการเอาซองหนังนะครับที่สั่งตัด จากร้านที่รับออเดอร์นะครับ มาให้ท่านได้ชมกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับสำหรับช่องของผมช่วงนี้อาจจะมี คลิปลงน้อยหน่อยนะครับ อาจจะมีห่างๆทิ้งช่วงระยะนะครับ อัพคลิปลงไปในช่องนะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ติดตามชมตลอดนะครับ ซึ่งก็ขณะนี้ก็ใกล้จะถึง ห้าพัน แล้วนะฮะสำหรับผู้ติดตามหรือว่า Subscriber นะครับ ก็ ตั้งใจไว้ว่าถึง ห้าพัน แล้วก็จะมีของรางวัล นะครับมาแจกหรือว่ามาให้ท่านได้ลุ้นโชคกันนะครับสำหรับท่านที่ติดตามชมในช่อง ของผมพร้อมกับมาแสดงเม้นต์ในคลิปต่างๆที่ผ่านมานะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาซองมาให้ดูครับซองปืนยาวๆนะครับ หนักๆในตัวปืนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ